'Cause I always love you.
คุณบอกว่าคุณอยู่ไหนผมจะไปหา
ฉันอยู่ตรงนี้ไง
<laughs>
ครับที่บริษัทมีงานด่วนนิดหน่อยต้องจัดการก็เลยมาสายวันนี้ไม่ว่ายังไงผมจะเลี้ยงคุณเออไม่สิ
อ๋อ <chuckles>
เลี้ยงพวกคุณทานอาหารดีๆสักมื้อถึงจะชดเชยความผิดพลาดของผมได้
คุณเกรงใจเกินไปแล้วค่ะรีบนั่งเถอะ
อ่า เด็กน้อยท่าทางดูฉลาดน่ารักคนนี้คงเป็นลูกชายของคุณสินะครับ
ใช่ค่ะชวนชวนเรียกคุณอาสิ ชวนชวน เพราะวันนี้เขาอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครดูฉันก็เลยพาออกมาด้วยค่ะคุณคงไม่ถือสานะ
อ่า ผมจะถือสาได้ยังไงล่ะครับได้มาเจอผู้หญิงสวยๆอย่างคุณผมออกจะประหม่าด้วยซ้ำแต่พอได้เห็นเด็กน้อยน่ารักแบบนี้ผมก็หายเครียดทันทีเลยผมชอบเด็กนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่งมาไม่กี่นาทียิ้มซะมีความสุขเชียว
งั้นก็ดีเลยค่ะ
ตอนอยู่กับฉันไม่เห็นจะยิ้มแบบนี้บ้าง
ผมคิดมาตลอดว่าคุณทำงานวิจัยและพัฒนาจะเป็นคนขรึมๆคิดไม่ถึงว่าคุณหมิ่นจะมีอารมณ์ขันขนาดนี้
ฉันก็นึกว่าคนที่ทำเรื่องการเงินอย่างพวกคุณจะเป็นคนที่อยู่ในกรอบแล้วก็เป็นคนหยิ่งซะอีกแต่คุณดูแล้วเป็นคนสบายๆนะคะ
แผนซี
อาจริงสิ
หืม
ที่คุณพูดถึงเมื่อกี้นี้เอ่ออุ๊ย
อะเออชวนชวนขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
สมกับเป็นลูกชายฉัน
ไม่มีมารยาทเลยนะขอโทษนะคะเขาเขายังเด็กเกินไป
อาไม่เป็นไรครับเทคโนโลยียังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาคิดไม่ถึงแค่ไม่กี่ปีจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้
อ๋อฉันยังคิดอยู่เลยว่าเมื่อกี้ฉันเอาแต่พูดเรื่องงานตลอดคุณจะรู้สึกเบื่อซะอีก
เพราะว่าคุณเชี่ยวชาญดีนะครับ
<chuckles> อ๋อขอบคุณค่ะ
สิ่งสำคัญสุดคือคุณบอกเนื้อหาระดับมืออาชีพให้คนนอกอาชีพอย่างผมฟังได้ด้วยวิธีเข้าใจง่ายสุด
นั่นต้องเป็นเพราะพวกเขาเล่าไม่ เออฉันขอโทษด้วยนะคะ เป็นเด็กดีล่ะ ฮัลโหลมีอะไร
มีเรื่องงานอยากคุยกับคุณหน่อย
ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่เย็นหน่อยค่อยคุยได้ไหม
ๆหนูน้อยออกแรงดูดน้ำผลไม้แบบนี้กล้ามเนื้อใบหน้าจะลีบง่ายนะต่อไปจะไม่หล่อนะ
คุณอาหลอกใครฮะ
จริงๆนะพ่อของอาเป็นคุณหมอเขาบอกอาแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
คุณอาหล่อมากเลย
ขอบใจนะ
แต่แค่หล่อน้อยกว่าพ่อของผมนิดนึง
ผมเป็นคนลงทุนให้คุณนะทำไมจะไม่เกี่ยวกับผม
ฮะเป็นคนลงทุนเหรอ
อืม
ใช่คุณเป็นนักลงทุน แต่คุณนักลงทุนคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาส่วนตัวถูกไหมคะ
ไม่สน เรื่องนี้ต้องคุยกันต่อหน้า
ได้งั้นก็คุยต่อหน้าตอนนี้คุณอยู่ไหนฉันจะไปหา
เออคุณบอกมาคุณอยู่ไหนผมจะไปหา
ฉันอยู่ตรงนี้ไง
<laughs>
ประธานซิน คุณจะทำอะไรกันแน่
ผม วันนี้เป็นวันที่ผมได้เจอฉวนฉวนผมมารับฉวนฉวนไง
เอ๊ะ นี่เอ๊ะ ซินฉี อย่าวุ่นวายได้ไหม
พ่อจ๋า
กินข้าวเสร็จหรือยังอืมพ่อมารับลูกแล้วนะ
กินเสร็จแล้วฮะ
อ๋อสวัสดีครับ ผมเป็นพ่อของฉวนฉวน ต่อไปคงต้องพบกันอีก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
คุณใช่เอ่อขอโทษนะคะเอ่อเพราะเขา
คุณมิน วันนี้ดีใจที่ได้รู้จักคุณ แต่ดูเหมือนว่าคุณยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังจัดการไม่เสร็จ ถ้าเรียบร้อยแล้วเราค่อยติดต่อกันใหม่นะครับ
เอ่อขอขอโทษนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ